กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์กับการแก้ไขสหกรณ์นอกภาคการเกษตรปิดบัญชีไม่เป็นปัจจุบัน สืบเนื่องจากโครงการพัฒนาศักยภาพสหกรณ์นอกภาคการเกษตร สู่ความเข้มแข็ง ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงคลองสาบัวจำกัด คือสหกรณ์เป้าหมาย วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้จัดทำบัญชีของสหกรณ์ ให้สามารถจัดทำบัญชี และงบการเงินได้เป็นปัจจุบันตามกฎหมายกำหนด โดยมีแนวทางปฏิบัติในแต่ละกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ผู้จัดทำบัญชีของสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพผู้จัดทำบัญชี โดยประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ กิจกรรมที่สอง แต่งตั้งทีมงานในการแก้ไขปัญหาการปิดบัญชี ประกอบด้วย ทีมปิดบัญชีสหกรณ์ประจำจังหวัด และทีมปิดบัญชีของสหกรณ์ ทั้งนี้ พิจารณาคณะทำงานที่มีความเหมาะสม และสามารถด้านการจัดทำบัญชีเป็นหลัก กิจกรรมที่สาม จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปิดบัญชีของสหกรณ์นอกภาคการเกษตร โดยทีมปิดบัญชีสหกรณ์ประจำจังหวัด ทีมปิดบัญชีของสหกรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์ปัญหา และอุปสรรค ความเสี่ยง ความสำเร็จในการปิดบัญชี ข้อเสนอแนะของผู้เข้าร่วมประชุม และนำผลการวิเคราะห์ มาประกอบการพิจารณา และร่วมกันจัดทำแผน กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาการจัดทำบัญชี และงบการเงิน โดยระบุระยะเวลาการดำเนินงานที่คาดว่าจะสามารถจัดทำบัญชี และงบการเงินได้เป็นปัจจุบัน กิจกรรมที่สี่ ประสานงาน แนะนำส่งเสริม และติดตามผลการดำเนินโครงการ เมื่อได้แผนกำหนดแนวทางเรียบร้อยแล้ว สู่ขั้นตอนปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ และทีมปิดบัญชีสหกรณ์ประจำจังหวัด เข้าประสานงานอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ พร้อมแนะนำส่งเสริม ติดตามการจัดทำเอกสารทางบัญชี เช่น เอกสารรายรับรายจ่าย สัญญาเงินกู้ ให้ครบถ้วน ปรับปรุงรายละเอียดสมาชิกรายคน รายแปลงให้เป็นปัจจุบัน สอบทานหนี้ สมาชิกรายคน ตลอดจน สร้างการมีส่วนร่วม ทำความเข้าใจร่วมกันทั้งคณะกรรมการและสมาชิก ให้ทราบถึงบทบาทและหน้าที่ เพื่อสร้างความมั่นใจและศรัทธาในระบบสหกรณ์ ผ่านการประชุมใหญ่ การประชุมคณะกรรมการประจำเดือน การพูดคุยกับสมาชิกรายคน ตลอดจนติดตามผลการดำเนินโครงการให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด กิจกรรมที่ ห้า สรุปรายงานผลการดำเนินงานสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ เมื่อครบกำหนดเวลาที่กำหนดตามแผน ทีมปิดบัญชีสหกรณ์ประจำจังหวัด สรุปผลโครงการ และรายงานผลการดำเนินงาน ให้กองพัฒนาสหกรณ์ด้านการเงิน และร้านค้า กรมส่งเสริมสหกรณ์ทราบต่อไป จากโครงการดังกล่าว พอสรุปได้ถึงปัญหาและอุปสรรค ที่ทำให้สหกรณ์ปิดบัญชีไม่ได้ ดังนี้ สหกรณ์ไม่มีเจ้าหน้าที่บัญชี ที่สามารถทำบัญชีได้ถึงขั้นปลาย หรือมีการเปลี่ยนเจ้าหน้าที่บ่อย ทำให้การจัดทำบัญชีไม่ต่อเนื่อง เอกสารประกอบการบันทึกบัญชีไม่ครบถ้วน สูญหาย เช่น ใบเสร็จรับจ่ายเงิน ใบสำคัญต่างๆ การบันทึกบัญชี การจัดทำบัญชีย่อย และทะเบียนไม่ถูกต้อง ไม่ครบถ้วน ไม่เป็นปัจจุบัน ทั้งนี้จึงสำคัญอย่างยิ่ง ที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ต้องชี้ให้คณะกรรมการเห็นถึงความสำคัญของการจัดทำบัญชีให้เป็นปัจจุบัน ขอความร่วมมือจากคณะกรรมการและสมาชิก สร้างการมีส่วนร่วม การบริหารจัดการภายในสหกรณ์ ทุกฝ่ายต้องรู้ถึงบทบาทและหน้าที่ของตน เพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์การจัดอย่างแท้จริง